เราทุกคนต่างชื่นชมการกระทำที่กล้าหาญของผู้เอง ฟังต่อไปนี้เพื่อค้นหาสิ่งที่ทำให้คุณเป็นแรงบันดาลใจ คนส่วนใหญ่สร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นโดยไม่รู้ตัว ต่อไปนี้เป็นวิธีสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนรอบตัวคุณทุกวัน หนึ่ง มีศรัทธา นี่ไม่ได้หมายถึงศาสนาเลย เพียงว่าเมื่อคุณเชื่อ คุณจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น คำถามตอนนี้คือ คุณเชื่ออะไร อาจเป็นความงามที่คุณเห็นรอบตัวคุณ หรือเป็นความดีโดยกำเนิดในตน หรือเกี่ยวกับการออกจากบ้านและทำทุกอย่างเพื่อหารายได้ให้ลูกๆของคุณ เมื่อคุณมีศรัทธาในสิ่งที่มองไม่เห็น แต่รู้ว่ามีอยู่จริง คุณจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น เป็นสิ่งสวยงามที่ได้เห็นศรัทธาที่ไม่สั่นคลอน และไว้วางใจในบางสิ่งหรือบางคน มันทำให้ผู้คนตระหนักว่าเมื่อคุณเชื่อในความเป็นไปได้ คุณก็ทำให้สิ่งนั้นกลายเป็นจริงได้ สอง ฝึกการให้อภัย นี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจมากที่สุดที่คุณทำเป็นประจำโดยไม่รู้ตัว นี่คือเหตุผลว่าทำไมการบำบัดช่วยให้หลายคนเอาชนะอดีตและความเจ็บปวดของพวกเขาได้ ในที่สุดพวกเขาก็เรียนรู้ที่จะให้อภัย บางครั้งคนที่เราต้องให้อภัยก็คือตัวเราเอง การให้อภัยใครสักคนไม่ได้หมายความว่าคุณไม่สามารถยืนหยัดเพื่อตัวเองได้ แต่หมายความว่าคุณแข็งแกร่งพอที่จะปล่อยวางและเดินหน้าต่อไป หมายความว่าคุณรู้ว่าการยึดมั่นในความโกรธหรือความเจ็บปวด คุณจะมีแต่การปฏิเสธเข้ามาในชีวิตเท่านั้น สาม ความรัก ความรักเคยมีความหมายแฝงส่วนตัวมาก ทว่าบัดนี้กลับกลายเป็นคำที่มีความหมายเหมือนกันกับความเห็นอกเห็นใจ เมื่อคุณแสดงความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น แสดงว่าคุณแสดงความรักและห่วงใยพวกเขา ความรักและความเห็นอกเห็นใจเป็นส่วนสำคัญของการอยู่ร่วมกัน และการอยู่ร่วมกันหมายความว่าคุณยอมรับคนอื่นในสิ่งที่พวกเขาเป็นและเคารพในความแตกต่างของคุณ คุณปล่อยให้ความแตกต่างเหล่านั้นทำให้คุณใกล้ชิดกับผู้อื่นมากขึ้น แทนที่จะแยกคุณออกจากกัน นั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นแรงบันดาลใจ สี่ เรียนต่อ คุณเรียนรู้สิ่งใหม่ทุกวัน เพื่อคุณนำบทเรียนนั้นมาใช้กับชีวิตของคุณ คุณจะกลายเป็นแหล่งของแรงบันดาลใจในโลกนี้ มีผู้เรียนอยู่สองประเภท คนที่ตระหนักถึงความสำคัญของการเรียนรู้ เชื่อว่าถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงรอบตัวเรา คนอื่นเรียนรู้เพียงเพื่อการเรียนรู้ พวกเขาชอบที่จะเรียนรู้ไม่ว่าในกรณีใด คุณสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนพัฒนา และสร้างตัวเองโดยไม่คำนึงถึงเวลา อายุ หรือปัจจัยจำกัดอื่นๆ ห้า เอาชนะความท้าทายในชีวิตประจำวัน คุณเป็นแรงบันดาลใจมากพอในแบบที่คุณเป็น แต่การกระทำนี้ทำให้คนอื่นมองว่าคุณเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในตัวคุณ คุณทุ่มเทให้กับลูกๆ พ่อแม่ งาน หรือแม้แต่ธุรกิจ คุณเผชิญกับความเครียดมากมายทุกวัน ยังไงก็ตาม คุณพบความเข้มแข็งที่จะก้าวต่อไป คุณเชี่ยวชาญความท้าทายในชีวิตประจำวัน และค้นหาความกล้าหาญที่จะไปต่อ ที่ทำให้คุณสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างได้อย่างไม่มีขีดจำกัด คนล้มเลิกไม่ได้สร้างแรงบันดาลใจ คนเอาจริงต่างหากที่ทำ หก ไม่หวังผลตอบแทน เมื่อคุณจัดเตียงให้พี่น้องของคุณหลังจากทำเสร็จแล้ว หรือดึงผ้าห่มให้คู่นอนของคุณ คุณจะไม่ทำแบบนั้นเพื่อขอให้เขาทำคืน การกระทำเล็กๆน้อยๆ และความมีน้ำใจที่คุณทำโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ช่วยเสริมสถานะของคุณในฐานะแรงบันดาลใจ คุณอาจคิดว่าคุณไม่ได้สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นด้วยกิจกรรมประจำวันของคุณ อยากเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเอง แล้วถามต่อว่าทำไม เมื่อคุณตั้งคำถาม คุณจะเข้าใกล้ความเป็นจริงที่สำคัญมากขึ้น คิดเหมือนเด็กๆ เด็กๆ และเอาจริงแบบผู้ใหญ่ ขอขอบคุณเพจครูปุ๊ย The Angel The Angel Spiritual มาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง ขอให้ทุกท่านได้ประโยชน์ในทุกๆคลิปเสียงค่ะ